ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
สวัสดีครับ วันนี้วันที่1 ธันวาแล้วนะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการเนาะวันนี้วันที่1 ธันวาแล้วนะครับวันศุกร์แล้ว ก็ วันนี้นะครับผมอยากจะมาเฉลย เท่าที่ผมสังเกตมาตั้งแต่วันที่ผมทำคลิปแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยัง164เหมือนเดิม เอาตรงๆผมไม่เสียดายผู้ติดตามเลยนะถ้าอดีตแฟนผมเนี่ย เขาเลิกติดตามผมไป1คน ถามว่าผมเสียดายไหมไม่เสียดายนะครับไม่เสียดายเพราะว่า ผู้ติดตามเรา163ใช่ไหม จาก163เนี่ย ขึ้น มาเป็น164เนี่ย เอาเป็นคนอื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นอดีตแฟนผมตลอดเวลา นะครับฉะนั้นวันนี้ผมจะมาเฉลยก็คือ ผมทำไม่สำเร็จนะครับ ไม่สำเร็จยังไง เราทำคลิปบอกก็แล้ว เราทำคลิป ให้เขาเลิกติดตามเราก็แล้วแต่มันไม่สำเร็จ นะครับแม้แต่กระทั่ง TikTok ของผมเองเนี่ย ไม่สำเร็จเหมือนกัน ทั้งสองบัญชีเลยไม่สำเร็จ ไม่มีทางสำเร็จนะครับย้ำเลยว่าไม่มีทางสำเร็จ ยกเว้นบน Facebook เท่านั้น ที่เขาไม่ได้ปลดบล็อก ผมเป็นคนบอกกับเขาตั้งแต่แรกว่า ถ้าไม่ชอบไม่กลับมาไม่รักไม่อะไร ไม่ต้องปลดบล็อกเฟซซึ่งมันก็เป็นความจริง ก็มีคนมาถามผมเยอะเนาะ เอ๊ะ ทำไม ไหนว่าไม่ชอบไม่รักกันแล้วทำไมถึงปลดบล็อก ผมอะปลดบล็อกอยู่แล้วแหละเพราะอะไร เพราะถ้าเราไม่ปลดบล็อกปุ๊บเราก็จะโดนด่า จะโดนว่าเหมือนที่ผ่านๆมานะครับโดนด่าโดนว่าเหมือนที่ผ่านๆมา บอกแต่เขาจะบอกว่ามึงบล็อกกูทำไมมึงไม่ได้เป็นเพื่อนกับกูบน Facebook แล้วมึง ไปแอดกูเดี๋ยวนี้เลยนะเพราะ ช่วงที่เราทะเลาะกันอะผมอะโดนเขาด่าโดนเขาว่าสารพัด แต่ตอนเนี้ยผมเป็นคนสั่งให้เขาบล็อกเฟซผมเอง นะ แต่มันก็ไม่วายนะครับที่เขาจะมาเม้นด่าผมเนี่ยบน YouTube ถามว่าผมยอมไหมผมก็ไม่ยอม เขาเม้นด่ามาผมก็เม้นด่ากลับไม่ว่ากัน นะครับ แต่วันนี้ผมอยากจะมาเฉลยก็คือว่า FC ที่อยู่ FC ที่ติดตามผมบน TikTok และ YouTube เนี่ย หรือว่า Facebook เนี่ย ผมบอกจริงๆว่าผมยอมแล้วนะยอมจริงๆ คือทำไม่สำเร็จนะครับ ทำไม่สำเร็จ แต่ผมทำยังไงได้อะก็ต้องปล่อยใช่ไหมโอเคเขาอยากติดตามไปก็ให้เขาติดตามไปเลย นะครับ แต่อย่ามาคอมเมนต์ก็แล้วกัน คนอื่นคอมเมนต์ได้ยกเว้นเขา นะ คือเราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้ว มันควรที่ว่าจะเลิกติดตาม ได้แล้วแต่เขาไม่เลิก ทำยังไงได้อะผมก็ต้องยอมมาสิ มันจะเหมือนรุ่นมันก็คล้ายๆรุ่นน้องผมคนหนึ่ง นะเป็นผู้ชาย เขาชื่อน้องแช็คคิว คล้ายๆกันเลยฮะ คล้ายๆกับน้องแช็คคิวเลยถ้าผมพูดตรงๆนะ นี่แหละ แต่ผมจะไม่เล่ารายละเอียดตรงนี้ ผมจะไม่ลงรายละเอียดเรื่องน้องแช็คคิวกับผม แต่ผมจะมาลงรายละเอียดเรื่องอดีตแฟนกับผมเนี่ยแหละนะครับ มันไม่สำเร็จนะครับมันไม่สำเร็จเราก็ ไม่สามารถ ทำคลิปแบบนี้ บอกเขาได้เลยเพราะว่าอะไร ผมทำคลิปรายงานต้นสังกัดเขาก็แล้ว ทำคลิปแบบว่าจะทำไงดีให้อดีตแฟนเลิกติดตามเราก็แล้ว แต่ก็ไม่สำเร็จทุกประการ นะครับ และเมื่อวานนะผมเชื่อว่าผมทำคลิปเกี่ยวกับ แอปพลิเคชัน แอปทางลัดเขาก็น่าจะมาดู แต่เขาก็ไม่ได้มาคอมเมนต์อะไรถูกไหม แต่เนี่ย มันเป็นคลิปที่ยาวมาก10 นาที ผมก็นึกว่าเขาจะเลิกติดตามผม ที่ไหนได้ เขาไม่เลิกติดตามผม ทุกคนคิดว่าเขาต้องการอะไรจากผม เขาจะทำอะไรต่อไป หรือว่าเขาจะทำยังไงกับผมกันแน่หรือว่าเขาจะทำอะไรกันแน่ เนี่ยผมก็ยังมองไม่ออกว่าเขาจะทำอะไร นะครับ ปกติเนี่ยคนที่มันเป็นแฟนแล้วเลิกกันเนี่ย เขาจะเลิกติดตามเลิกนู่นนี่นั่นนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็เลิกส่องเลิกอะไรของเขาไปหมดแล้วนะ แม้ YouTube เขาเนี่ยผมก็ไม่ได้ติดตาม แต่ผมงงว่า เมื่อไหร่มึงจะเลิกติดตามช่องกูอะไรประมาณนี้ผมก็งง เมื่อกี้ผมก็เข้าไปเช็คใน YouTube Studio ปรากฏว่าเขาก็ยังไม่ได้เลิกติดตามเรา 100% นะครับ ผมเนี่ย หมด นะครับผมเนี่ยหมดหนทางหมดปัญญาจนปัญญาจริงๆโพสต์ก็แล้วบน YouTube นะโพสต์ก็แล้ว มันก็เหมือนเดิมมันก็มีค่าเท่าเดิมนะครับ มากกว่านั้นก็คืออาจจะหนักมากกว่านั้นก็ได้ถ้าเกิดว่าผมทำคลิปแบบเนี้ย ต่อให้ผมไม่ทำคลิปหรือว่าทำคลิปเขาก็ไม่เลิกติดตามเราอยู่ดี ทุกคนคิดว่าข้อนี้จริงไหมถ้าจริงคอมเมนต์มาบน YouTube แล้วก็ TikTok แล้วก็ Facebook หน่อย คือผมทำไม่ได้และทำไม่สำเร็จด้วย ปกติผมทำไม่เกิน 2-3 วันมันต้องสำเร็จ แต่เนี่ยมันไม่สำเร็จนะครับ มันไม่สำเร็จ ถ้าสำเร็จผมก็จะดีใจไปเปลาะหนึ่งแต่นี่ไม่สำเร็จนะครับ ผมก็งงกับตัวเองว่าทำไมกูทำไม่สำเร็จวะ ทำไมยังติดตามกูอยู่เรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ย นะครับ มันไม่สำเร็จ แล้วก็ทำไม่ได้ด้วยนะครับ
7:08 นาทีบันทึกวิดีโอปุ่ม การแตะ2ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
คือผมเครียดก็เครียดเนาะ เครียดแต่ทำไงได้อะนะครับเครียดแต่ทำไงได้ ผมก็ต้องแบบว่าทำคลิปแบบนี้ต่อไปใช่ไหมทุกคน คือผมอยากได้ ถ้าเป็นผมนะถ้าผมอยากจะได้ถ้าผมอยากจะมีแฟนอีกทีนะ ผมอยากได้คนที่แบบว่า ครอบครัวเข้าใจ และตัวผู้หญิงเข้าใจ ตาบอดเหมือนกันก็ได้หรือว่าจะโลวิชั่นก็ได้แต่ขอให้ครอบครัวเขาเข้าใจว่า ถึงเราจะตาบอดเราก็ขับรถไม่ได้แต่เรายังมีไม้เท้าเอาไว้นำทางถูกต้องไหม แต่เนี่ยคืออดีตแฟนผมไปแล้ว ทุกคนคิดว่าผมมีสิทธิ์ที่จะ move on ต่อ ไหม มีสิทธิ์นะแต่ในทางกลับกันเนี่ยทุกคนคิดว่า ผมมีสิทธิ์ come back มาได้ไหมล่ะ ถ้าผม come back มาได้เนี่ย ป่านนี้ผมกับอดีตแฟนก็ได้คุยกันแล้ววันเนี้ย แต่เราเป็นแค่อดีตกันไปแล้วเนี่ย เขาจะติดตามผมเพื่ออะไร ติดตามเพื่อดูความเคลื่อนไหวของผมอะผมก็ ไม่ได้สนใจนะ ถ้าเราติดตามผมไปได้ยิ่งดี เพราะว่า ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวผมสบายสุด นะสบายสุดแต่ถ้าผมเครียดมากๆเลยผมอาจจะร้องไห้ก็ได้ นะคือผมเป็นคนที่แบบว่า ไม่อยากจมอยู่กับอดีต คือไม่อยากเจอเขาในแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ TikTok ผมก็เลิกติดตามเขา แต่เขาไม่เลิกติดตามเราเนี่ยสิ เขาก็ยังเจอเราอยู่บนแพลตฟอร์มอยู่เรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่า YouTube เขาก็ยังเจออยู่เรื่อยๆกับตัวเราเนี่ยแหละ แต่ผมบอกแล้วผมไม่ใจอ่อนแน่นอน เพราะว่าแก้วสองแก้วเนี่ยมันแตกออกจากกันแล้ว มันไม่มีสิทธิ์ต่อได้หรอก ถ้าจะต่อกันได้เนี่ย มันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนก็คือต้องให้ผู้ใหญ่ของเขาอะมาคุยกับผมเอง ผมถึงจะยอม ประมาณนี้แหละ ผมตอนเนี้ยคือรู้สึกเครียดมาก เครียดจริงๆ แล้วก็ซีเรียสตัวเองด้วย ว่ากูจะทำยังไง